สวัสดีครับ ก็อยู่กับเกม Axie Infinity เหมือนเดิมนะครับ วันนี้พลก็จะมาสรุป Summer Breeding Event ให้ฟังว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอะไรไปแล้วบ้าง มันเกิดอะไรขึ้นแล้วบ้าง แล้วก็ถ้าเกิดเราจะยัง participate ตอนนี้มันยังทันไหม ก็ตอนนี้มันผ่านจากที่เริ่มมาประมาณ สี่หรือห้า cycle แล้วก็คือ ยี่สิบ กว่ากว่าวันแล้วนะครับ ก็คือเราได้ตอนที่พล record เนี่ยเราได้ไอตัวหกทับหกมาแล้ว สาม ตัว ก็คือเป็นของ เอ เค คนหนึ่งแล้วก็ของค่ายกองน้อยสองคนมีเมกตัวหนึ่งตัวที่ สอง แล้วก็ตัวที่ สาม เพิ่งได้มา หนึ่ง ชั่วโมงที่ผ่านมาตอนที่พล record เนี่ย ก็คือมันเป็นอีเวนต์อะไร แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากเข้าร่วมอีเวนต์เนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง ก็คือเราต้อง breed ยังไงบ้าง ก็อย่างแรกเราต้องมาอธิบาย basic ก่อน basic ก็คือไข่ของ Axie เนี่ยมันใช้เวลาฟัก ห้า วัน คือพอเรากดฟักเรามีพ่อกับแม่ปุ๊บ เรากดจ่าย axs จ่าย slp แล้วก็มันมี limit ตัวหนึ่ง breed ได้ เจ็ด ครั้ง พอเราได้ไข่มาเนี่ยรอ ห้า วันแล้วเราก็กด morph มาเป็น Axie ได้ แล้วแต่ละตัวอย่างที่บอกไปก็ต้องจ่าย slp กับ axs ซึ่งมันก็จะราคาขึ้นเรื่อยๆ axs เนี่ยจะ ศูนย์จุดห้า axs ต่อคู่ได้ไข่หนึ่งตัว แต่ว่า slp จะขึ้นเรื่อยๆ แล้วแต่ว่า breed ของพ่อแม่เนี่ยเป็นเท่าไหร่ ศูนย์ ไปถึง เจ็ด ศูนย์ ก็คือจะใช้ slp น้อยที่สุด แล้ว เจ็ด ก็คือจะใช้มากที่สุด ก็อันนี้คือรูปสำคัญที่เราต้องใช้ดูนะครับ ก็มันจะมีบอกว่าอะไร breed กับอะไรแล้วได้เป็นอะไรบ้าง ก็คือถ้าเกิดเรามาดูใกล้ๆอันเดียวก่อน มันจะมีบอกว่า watermelon บวกกับอังโกะได้เป็น watermelon ice cream วงเล็บอังโกะ สิ่งที่เราต้องดูก็คือมี สาม อย่าง เราปิดไปเลย shiny เพราะว่าตรงนี้อาจจะยังไม่ใช่อะไรที่เราควรจะคุยกันตอนนี้มันเป็นเรื่องของโชคมากกว่า สิ่งที่เราดูก็คือมี watermelon ที่เราต้องใช้ อังโกะที่เราต้องใช้ แล้วก็ result ที่เป็นไปได้ก็คือเป็น watermelon ice cream มีโอกาสเป็น summer ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าเกิดเรามาดูกันตอนแรกนะครับ watermelon ก็คือเป็นไอ้หัวแตงโม ก็จะเป็นตัวที่มีหัวแตงโม แล้วก็อังโกะก็คือเป็นตัวที่มีหัวอังโกะ ก็ถ้าเกิดเราเอาสองตัวนี้มา breed กันนะ ถ้าเกิดมันได้เป็นอังโกะ ก็คือมันจะมีโอกาสเป็น summer ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือมันจะเปลี่ยนหน้าตาจากอังโกะกลายเป็นตัวของอีเวนต์อันนี้ก็คือเป็นอังโกะที่เป็น skin summer ก็คืออังโกะสีแดง แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติมันเป็น watermelon มันจะไม่ได้ได้เป็นอังโกะ ก็คือมันจะกลายเป็น skin ปกตินั่นแหละ เราก็ต้องไป breed ใหม่ถ้าเกิดเราอยากได้ watermelon ice cream ก็คือเพราะเนี่ยครับ มันต้องเป็นอังโกะ ก็ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าการได้ part แต่ละ part มาเนี่ยมันมีโอกาสมากแค่ไหน เราก็ต้องมาดูยีนของแต่ละตัว มันก็มีเว็บดูยีนหลายเว็บมากๆ แต่อันที่บอลใช้อยู่ก็คือ Axitec Breeding Simulator ก็เดี๋ยวแปะลิงก์มาให้ ก็มันจะมีคอลัมน์หนึ่งคอลัมน์สองคอลัมน์สามนะครับที่เราต้องดู คอลัมน์แรกก็คือเป็น dominant gene ก็คือเป็นยีนที่มันมีอยู่ตอนนี้ ก็คือพวกอังโกะ catfish iguana อะไรพวกนั้นนะ อันนี้จะมีโอกาสที่จะเอาเข้าไปให้ลูก สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันที่สองก็คือ อาร์ หนึ่ง ก็คือ recessive หนึ่ง อันนี้ก็จะมี เก้าจุดสามเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อาร์ สอง ก็คือ recessive สอง ก็คือจะมี สามจุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็บอกกันได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นของพ่อแม่ตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็รวมกันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีเพื่อให้ลูกนะครับ ว่ามันมีโอกาสเท่าไหร่ ถ้าเรากลับมาดูที่เดิมอันนี้ที่เป็น watermelon กับอังโกะถ้าเกิดเราอยากได้ watermelon ice cream เนี่ยเราก็จะต้องอยากให้มันเป็นอังโกะใช่ไหมครับ ก็คือถ้าเกิดพลใช้ตัวตะกี้ที่ให้ example ไป มันมีอังโกะอยู่เป็นแค่ dominance gene อันเดียวคือ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะเกิดมา มันก็จะมีโอกาสแค่ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ในการเป็นอังโกะหรือว่าพอเป็นอังโกะในที่นี้ เพราะว่าอีกตัวหนึ่งเป็น watermelon ก็เลยจะกลายเป็น watermelon ice cream แล้วก็มันจะมีอีกข้อแม้หนึ่งก็คือถ้าเกิดบางอันเนี่ย อย่างเช่นอันนี้ turtle boy มันเป็น summer แค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ก็คือถ้าเรากลับไปดูอันของ watermelon ice cream เนี่ย มัน summer ร้อยเปอร์เซ็นต์คือยังไงถ้าเกิดเป็นอังโกะก็เป็นไอ watermelon ice cream ของอังโกะแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์จาก สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอันเนี้ยมันมีโอกาสแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์คือถ้าเกิดพลเอาตัวที่เป็น dominance อันเดียวก็คือ red ear มาใส่ปุ๊บ มันก็จะเท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนที่เราบอกไป แต่ว่าอันนี้มันต้องไปคูณกับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ด้วย เพราะว่ามันมี สิบสามเปอร์เซ็นต์ที่โอกาสจะเป็น Turtle Boy ไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นเอิมไอ้ red ear ตามปกติเหมือนเดิม ถ้าเกิดลูกมันออกมาเป็น red ear อันนี้ก็จะอยู่แค่ สี่ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้น มันก็จะโอกาสน้อยมากๆ ตอนนี้พวกมันมีอยู่ สอง อันที่เป็นอย่างนี้ก็คือ Vanilla Ice Cream ที่เป็น Eggshell กับเอ่ออังโกะแล้วก็มีบอลลูนกับ Red Ear ที่ได้เป็น Turtle Boy ก็คือ สิบสามเปอร์เซ็นต์อันนี้มันก็จะเป็น part ที่หายากที่สุดในอีเวนต์นี้ เพราะว่าแค่นั้น ส่วนอันอื่นมันก็จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือมันก็จะหายากแต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากได้ Summer Event Axie จริงๆ เราก็จะต้องมาดูตัวที่มี Recessive หนึ่ง Recessive สอง เป็น part ที่วงกลมอยู่สีแดง ก็คือพวก Red Ear Furball Neo Risky Fish Cottontail Nyan แล้วก็ Anko เพราะว่าพวกนี้ถ้าเกิดเราใช้ที่เป็น อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ด้วยมันก็จะมีโอกาสมากกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ที่ไข่ออกมาจะเกิดเป็นตัวที่เป็น Summer Event ยกตัวอย่างก็คือตัวนี้ถ้าเกิดเราดูแค่หลังของมันก็คือมันมี Red Ear Red Ear Goldfish ก็แปลว่าเราจะมี สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์บวกกับ เก้าจุดสามเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์อย่างที่บอกไปก็จะกลายเป็น สี่สิบหกจุดแปดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เอ่อ Summer Event ถ้าเกิดเรา breed กับตัวที่เป็นบอลลูน ซึ่งการ breed แต่ละครั้งเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีแค่หนึ่ง part ในคู่หนึ่งที่จะลงมาเป็น Summer Event ได้มันมีกี่ part ก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามาดูตัวเนี้ยมี Silent Whisper มี Cloud มี Sea Slug มี Balloon แล้วก็มี Eggshell เพราะฉะนั้นมันจะมี ห้าจากหก part ที่กลายมาเป็น Summer Event ได้ ถ้าเกิดเราหาคู่ของมันที่มีอังโกะมี Furball หรือ Red Ear แล้วก็มี Risky Fish มี Cottontail มี Nyan มาให้เนี่ย มันก็จะสามารถ breed แล้วก็มีโอกาส ห้า Summer Event ได้เลยภายในรอบเดียว แต่โอกาสก็อาจจะน้อยเพราะว่าไม่น่าจะมีตัวไหนที่มี part อย่างนี้เยอะๆ แล้วก็ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ก็อาจจะไม่ดีเท่านี้นะครับ แต่อันนั้นก็คือเหตุผลที่ทำไมตัวนี้ขายอยู่ สองจุดเจ็ดห้า Ethereum เพราะว่าไม่มีโอกาสที่จะเป็น ห้า Unique Summer Part ได้เลยก็เนี่ย ดูชื่อมันก็บอกอยู่ ห้า Summer Part ต่อมาก็เป็นหนึ่งใน tools ที่พลใช้นะครับ ตอนดูว่ามันมีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่บ้างที่จะได้ Summer Part อันไหน ก็อันนี้ก็เป็น tool ที่สร้างโดยคุณควานตังนะครับ ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อออกไหม แต่ว่าเขาเป็นคนของ BYAC Axie Club ก็คือถ้าเกิดเราอยากใช้ tools ของเขาเราก็ควร support เขาด้วยการใช้โค้ด BYAC Axie Club นะครับ อันนี้พลก็แนะนำว่าให้ทุกคนที่ซื้อ Axie อยู่ใส่นะครับ เพราะว่าเราก็ไม่เสียอะไรจากการใส่อันนี้ แต่ว่าคนที่เป็น Creator พวก BYAC Axie Club หรือว่าคนอื่นๆที่ใส่โค้ดก็จะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์จากการซื้อ Axie ทุกอย่าง ก็คือมันจะมีตัด fee ใน Marketplace สี่ จุด something เปอร์เซ็นต์แทนที่ตรงนั้นจะเข้า Treasury ทั้งหมด มันก็จะมาเข้า wallet ของเอ่อ Content Creator หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ถ้าเกิดเราชอบ Content Creator คนไหนก็สามารถใส่โค้ดอันพวกนี้ได้ นั่นแหละครับ ก็อันนี้ของคุณ BYAC Axie Club ควอนตัง ก็คือพอเราเข้ามาอันเนี้ยครับ มันจะเป็นอันเอ่อ view only อยู่ ก็คืออันนี้เป็นอัน main แล้วก็ไฟล์ แล้วก็ make a copy พอ make a copy เสร็จเนี่ย มันก็จะมาเป็นอันของเราเอง พอเป็นอันของเราเองเสร็จ เราก็มาใส่ ไอ ดี สองตัวที่เราอยาก breed อันนี้พลก็ใส่ตัวจากเอ่อ Madvault สองตัวเข้าไปตึ๊บ มันก็จะบอกเลยว่ามีโอกาส สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะที่จะเป็นไอ้ bubble risky fish อันเนี้ย ก็คืออย่างที่เราคุยกันไปตอนแรกก็คือ ถ้าเกิดเป็น D ก็คือ dominant gene อันเดียวที่มีโอกาสเป็นไอ้ risky fish มันจะกลายเป็นนี้ ซึ่งตัวนี้ก็มีแค่นั้น เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีแค่นี้ ส่วนอีก สอง part ที่เป็น part eggshell กับ part balloon เนี่ย มันเป็นไอ้ summer ที่จะกลายมาเป็น summer part ได้ก็จริง แต่ว่าตัวนี้ของมันไม่มี red ear แล้วก็ไม่มีอังโกะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ ก็เลยเหลือแค่ part เดียว มันก็บอกอีกว่า เรามีโอกาสที่จะได้ศูนย์ summer part ลูกของมันเนี่ย หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะ แล้วมีโอกาสได้ หนึ่ง part เนี่ย สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์โอกาส shiny ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าเกิด breed เนี่ย breed หนึ่งครั้งใช้กี่ดอล breed เท่าไหร่ใช้กี่ดอลแล้วก็ body part เนี่ยเป็นอะไรบ้าง อันนี้คือมันจะบอกทั้งหมด แต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นคู่อย่างเงี้ยที่มี summer part potential แค่อันเดียวเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเราก็มาดูอีกคู่หนึ่งที่อันนี้พลใช้ ก็คืออันเนี้ยมี สาม summer part มีหู มีหลัง แล้วก็มีหัว ส่วนตัวเนี้ยมีปากกับมีหาง เนี่ยมันก็จะมีโอกาสเท่านี้ที่จะได้อันพวกนี้ มันก็จะบอกอีกว่า เจ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์นะที่จะลูกออกมาได้ศูนย์ summer part ก็คือไม่ได้ summer part เลย มี เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ at least หนึ่ง มี แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ at least สอง มี สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ at least สาม แล้วก็มี เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ที่จะได้ at least สี่ แล้วก็มี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ at least ห้า อันนี้มันก็จะบอกว่าตอนหนึ่งตัวเนี่ยมีโอกาสได้เท่าไหร่บ้างใน กี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้ช่วยเยอะขนาดมันมันก็ช่วยแหละครับ แต่ว่าพลก็ทำเพิ่มมาอีกหน้าหนึ่ง ก็คือหน้าตรงนี้ มันก็จะบอกเลยว่าไม่ได้มีแค่ at least แล้วมี exactly ด้วยว่าเท่าไหร่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น binomial distribution ที่พลตั้งขึ้นมา ก็ ก็อันนี้คือ solution ถ้าเกิดใครเข้าใจแล้วก็อยากรู้ว่ามันคืออะไรบ้าง นั่นแหละครับ ก็คือมันจะบอกเลยว่าถ้าเกิดสมมติพลจะ breed คู่นี้ ห้า รอบ โอกาสที่พลจะได้ สอง part เนี่ยมีกี่ตัวแล้วก็เท่าไหร่บ้าง สมมุติพลบอกว่าพล breed ห้า รอบใช่ไหมครับ แล้วก็อยากได้ตัวที่เป็น สอง part ห้า ตัวเนี่ย มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ ห้า ตัว มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ สี่ ตัว มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ สาม ตัว มีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ สอง ตัว แล้วก็มีโอกาส ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ หนึ่ง ตัว คือถ้า breed ห้าแล้วพลอยากได้ สอง part เนี่ย คือปลอดภัยมากๆที่จะ breed เท่านี้คือโอกาสได้ สี่ กับ ห้า ตัวแน่ๆ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติพลอยากได้ สาม part มีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์บ้างที่จะได้เท่านี้ แล้วก็ถ้าเกิด breed สี่ part เนี่ย มีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะได้ตัวหนึ่ง มีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะได้ สอง ตัว ไปเรื่อยไปเรื่อยๆ ก็อันนี้จะเป็นอันที่พลใช้ดูมากกว่า เพราะว่ามันอาจจะดูเข้าใจง่ายกว่า หรือว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ได้อยากคิดอะไรมาก อยากดูแค่นี้ ก็ใช้แค่ของ BYAC ได้เลย ก็เดี๋ยวพลจะแปะลิงก์ทั้ง สอง อันไว้ให้นะครับ ก็คือมีอันที่เป็นอันนี้เอาไว้มา make a copy ได้เลย ก็จะออกมาเป็นอันหน้าตาอย่างนี้ ก็คือจะไม่มีอัน binomial distribution แต่ถ้าเกิดเป็นอันของพลเนี่ย มันจะมี binomial distribution ขึ้นมาด้วย ก็มันอาจจะดูง่ายกว่าสำหรับใครบางคน ก็แต่ยังไงก็ยังต้องใช้โค้ด BYAC นะครับ เพราะว่าเขาก็เป็นคนทำทุกอย่างมากๆ พลก็แค่มาเพิ่มหน้า distribution หน้านี้หน้าเดียวนิดเดียวถ้าเกิดเทียบกับงานที่เขาทำก็ไป support Big Yak Axie Club กันได้โดยการใช้โค้ดหรือไม่ก็ไป follow Twitter เขาก็ทำคอนเทนต์มาค่อนข้างเยอะแหละเห็นก็จะมีสู้กันของพวก faction สี่ faction ก็คือ Big Yak Sumo Spiky แล้วก็อะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน Fuzzy มั้ง นั่นแหละ เฮ้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ